สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคยมีเรื่องราวอะไรบ้างไปรับชมสู้สุดใจสื่อจีนชื่นชมสาวไทย ยู ยี่สิบ ปีในรอบ แปด ทีมถึงจะแพ้แต่ไม่ขาดเวียดนามตาสว่างยังไม่พร้อมลุย VNL หลังแพ้เช็ค สามต่อศูนย์ เซตมาว่ากันในเรื่องราวของสาวไทยวัย ยี่สิบ ปีแล้วครับท่านผู้ชมครับในศึกของชิงแชมป์เอเชียเพิ่งตบเสร็จลงไปนะครับในรอบ แปด ทีมเจอกับทีมชาติจีนแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเสาโทรเลขชัดๆละฮะต้องบอกว่าสาวไทยของเราเสียเปรียบนะฮะด้วยสถิติด้วยรูปร่างแล้วก็วิธีการเล่นก็ต้องบอกว่าแม่เราเป็นรองเขาทุกอย่างนะครับในการแข่งขันในนัดที่สองในรอบ แปด ทีมนะครับซึ่งนัดแรกที่เราเจอกับคาซักนี่เราบอกว่าทำได้ดีสำหรับสาวไทยของเรานะครับมาในวันนี้เจอกับสาวจีนนะครับแพ้ไป สามต่อศูนย์ เซตเลยครับแต่เป็นการพ่ายแพ้ที่สนุกนะฮะเพราะว่าแต้มเนี่ยไม่ขาดมากนักนะครับเซตแรกนี่หูนำไปก่อนด้วยนะครับตั้งแต่ต้นเซตนะแต่จีนก็เป็นจีนแหละครับกลับมาแซงชนะได้แหละครับทุกผู้ชมครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะฮะมาในเซตที่สองนี่ขาดหน่อยเลยครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เซตที่สาม ยี่สิบต่อยี่สิบห้าแหละครับสื่อจีนออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับบอกว่า สามศูนย์ ใส่เครื่องหมายตกใจนะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงชนะทีมวอลเลย์บอลไทยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทีมแรกรีแมตช์พบเกาหลีใต้ในรอบรองชนะเลิศว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเนื้อหาของสื่อนะครับก็พูดถึงนักตบสาวจีนนะครับที่มาดีเหลือเกินนะฮะสำหรับชุดนี้เป็นชุด ยู สิบเก้า ปีในศึกของชิงแชมป์โลกนะท่านผู้ชมเมื่อสองปีก่อนหลายคนเนี่ยประมือกับเรามาแล้วและชุดนี้ในชุด ยู สิบเก้า เนี่ยเราเคยชนะเขามาแล้วด้วยนะครับเห็นการพัฒนาเลยแหละครับสำหรับสาวจีนชุดนี้รูปร่างใหญ่แข็งแรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างเร็วซึ่งพวกเขาเองเนี่ยคว้าชัยมาสามเกมติดแล้วนะครับสำหรับจีน ยู ยี่สิบ ปีชุดนี้แหละครับเนื้อหาของสื่อก็พูดชัดนะครับว่าไม่มีความสงสัยในเกมนี้เพราะจีนทำได้ดีกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนสามารถเอาชนะไทยไปได้ สามต่อศูนย์ นั้นแรกทีมชาติไทยทำงานได้ค่อนข้างเด่นเขาบอกแบบนั้นนะครับสำหรับสาวไทยของเราสามารถขึ้นนำไปก่อน ห้าต่อสอง แต้มในช่วงต้นเซตแรกและทำให้จีนนั้นค่อนข้างเล่นลำบากกับการโจมตีเร็วรวมถึงกับข้อผิดพลาดที่สาวจีนนั้นรับบอลแรกไม่ดีการโจมตีของหลี่เฉินฉวนทำให้กลับมาชนะคู่แข่งได้อีกครั้งสาวจีนสามารถแซงสาวไทยได้ แปดต่อหก หลังจากที่จูถังถิงเสิร์ฟและโจมตีใส่สาวไทยอย่างต่อเนื่องในการคว้าแต้มไปถึงห้าแต้มติดต่อกันนะฮะผมก็เชื่อว่าหลายๆจังหวะเราเห็นนะว่าเวลาจีนแซงเนี่ยแซงหลายแต้มเลยนะครับและไทยเนี่ยสู้กลับเลยครับก็ทำให้แต้มนั้นไม่ได้ห่างมากนักนะฮะท่านผู้ชมสื่อจีนบอกว่าสาวไทยยังคงมีความโดดเด่นในเรื่องของเกมรับที่เหนียวแน่นถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างในการบล็อกซึ่งนั่นคือจุดอ่อนที่ทำให้สาวจีนนั้นโจมตีใส่สาวไทยในเกมนี้คือเนื้อหาของสื่อจีนนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเลยนะก็ต้องบอกว่าเป็นรองอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้คิดว่าไทยของเราจะแหมเอาชนะจีนนะก็ต้องบอกว่าจีนนี่เขาเบอร์หนึ่งของเอเชียนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งจีนนะครับในรอบรองชนะเลิศจะพบกับเกาหลีใต้ส่วนไทยนั้นนะครับจะพบกับญี่ปุ่นนะฮะท่านผู้ชม เข้ามาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าแข็งโป๊กทุกทีมแล้วครับโดยเฉพาะจีนกับญี่ปุ่นฮะโอ้โหคุณภาพนี่พอๆกันละฮะท่านผู้ชมครับอ่ะให้กำลังใจสาวไทยของเรากันต่อไปนะครับในการคว้าตั๋วไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกเรื่องราวต่อมาไปดูสื่อเวียดนามกันหน่อยแล้วครับหลังจากที่แหม่เช็คเนี่ยดับฝันเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการไปเล่นในศึกของ VNL ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับเช็คไปนะครับสามต่อศูนย์เซตท่านผู้ชมครับเซตแรกอยู่ที่ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบสี่เซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้านะครับก็ถือว่าสาวเวียดนามไปไม่ถึงฝั่งฝันอีกแล้วแหละครับกับการแข่งขันนะครับในศึกของ Challenger Cup นะครับสำหรับทีมหญิงนะไปเจอกับทีมยุโรปเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเวียดนามยังไม่พร้อมจริงๆเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยเจอกับฝรั่งเศสก็โดนฝรั่งเศสถล่มใส่แบบนี้แหละครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่บอกว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจอดในรอบรองชนะเลิศดับฝันที่จะได้ไปเล่นในรายการระดับโลกนะฮะก็ต้องบอกว่าดับฝันไปแล้วสำหรับ VNL นะครับในปี สองพันยี่สิบห้าท่านผู้ชมคือถ้าเทียบผลงานระหว่างเวียดนามกับเช็กเนี่ยนะฮะคุณภาพของยุโรปเขาค่อนข้างแข็งแกร่งกว่า รูปร่างดีกว่าบล็อกแข็งแกร่งกว่าถ้าพูดอย่างนั้นนะฮะแม้ว่าครั้งนี้สาวเวียดนามจะหนีบตู้เย็นไปด้วยนะฮะไม่ใช่ตู้เย็นแช่น้ำนะนะฮะ บินซิตตู้เย็นนะฮะท่านผู้ชมครับเธอติดทีมไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำแต้มได้มากที่สุดนะแต่ความแข็งแกร่งตรงนั้นก็ยังสู้ยุโรปไม่ได้นะครับในเรื่องของการเล่นเป็นทีมแล้วก็จังหวะการบล็อกเนี่ยฮะมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับเวียดนามพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะสาวเวียดนามเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องดำดวนเองนะฝึกปรือฝีมือจากทีมจากไทยลีกของเราไปเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามนี่ก็คงเส้นคงวานะสำหรับ สาวเวียดนามหลายๆคนนะก็อยากเห็นเวียดนามไปเล่นใน VNL บ้างนะครับเพราะว่าโค้ชเหงียนตวนเกียกเนี่ยแกค่อนข้างทำทีมได้ดีนะ และสาวๆชุดนี้ประสบการณ์ค่อนข้างดีนะครับนี้เราได้เห็นตู้เย็นนะครับไปช่วยงาน โฟร์ที ท่านผู้ชมก็ถือว่าทำกันได้ดีทั้งคู่เลยนะฮะการแข่งขันที่ออกมาก็ต้องตบมือให้สำหรับสาวเวียดนามก็ทำได้ดีแล้วนะครับครั้งต่อไปก็ฝึกฝนกันใหม่ว่ากันใหม่สำหรับทีมจากอาเซียนนะครับอยากจะเห็นไปเล่นในศึกของ VNL หลายๆทีมเหมือนกันนะก็เป็นอะไรที่เสียดายสำหรับเวียดนามที่ไม่ได้เข้ารอบต่อไปนะครับต้องใช้คำว่ากระดูกมันคนละเบอร์นะครับประสบการณ์จากยุโรปแล้วก็ทางฝั่งของอาเซียนมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะทีมแข็งๆในยุโรปค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งถ้าจะพูดถึงสถิติเนี่ยนะฮะเช็คเนี่ย นะห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปสองเกมนะครับซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ให้กับทางสวีเดนและพ่ายแพ้กับทางเบลเยียม เออเนี่ยที่เหลือนั้นเนี่ยชนะอาร์เจนตินานะครับชนะโรมาเนียนะแล้วก็ชนะยูเครนท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งนะครับสำหรับเช็คนะส่วนเวียดนามนั้นนะครับห้าเกมหลังสุดเขาชนะรวดเลยนะครับชนะฟิลิปปินส์ชนะคาซัคนะฮะชนะออสเตรเลียชนะอินโด และชนะนะฮะคาซัคสถานนะครับเจอกันสองครั้งนะ ก็เป็นทีมที่แหมคุณภาพต่างกันแล้วครับถ้าจะเทียบกันกับยุโรปตรงนี้ชัดนะฮะซึ่งคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามเนี่ยออกมาหลายคนยอมรับนะครับว่า เวียดนามจะต้องมีการปรับปรุงทีมค่อนข้างอีกเยอะเลยในเรื่องของพละกำลังความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะครับมันยังสู้กับยุโรปไม่ได้นะสื่อเวียดนามหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็ตาสว่างเลยครับ ว่าฝนกันอีกเยอะนะครับถ้าจะอยากไปเล่น VNL เหมือนทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะฮะขนาดไทยนะมีประสบการณ์เยอะขนาดนี้นะครับก็เกือบเอาไม่รอดเหมือนกันนะสำหรับตัวเองเนี่ย ในศึก VNL ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่แข่งนะครับในแต่ละปีนะต้องบอกว่าไม่ซ้ำหน้าเลยทีมที่เราเคยชนะได้ปัจจุบันนี่แข็งโป๊กแล้วครับในศึกของ VNL นะเวียดนามก็พัฒนากันต่อไปครับถือว่ามาถูกทางแล้วสำหรับเวียดนามเองนะครับ หวังเพียงแค่ได้รับโอกาสสักครั้งนะฮะได้ไปเล่น VNL นี่คงจะรู้หูตาสว่างมากขึ้นแต่ต้องผ่านเนี่ย Challenger Cup ไปได้ก่อน <laughs> เออเจอทั้งฝรั่งเศสเจอทั้งเช็กนี่ก็ยังผ่านลำบากเลยนะครับสำหรับเวียดนามนะ ให้กำลังใจกันต่อไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ